รวยง่ายๆ ซิ้วให้โชคแจกทองนับล้านลุ้นสร้อยคอทองคำและทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาททุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท กดดอกจัน สี่หกแปด ดอกจันตามด้วยรหัส แปด หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งได้ลุ้น
ขนม
อ๋อ ขนมแมวค่ะ ใช่ ขนมแมว
อา
ขนมสุนัขค่ะ
อา ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ?
ก็ทำเรื่อย ๆ อะค่ะ พอดีว่าทำ คือเราเห็นว่าแบบมันดีแล้วมันแปลก ก็เลยนำเข้ามาจากเยอรมันค่ะ
อ๋อ อันนี้คือทำได้นาน
ก็ทำได้สักพักหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเต็ม ๆ เพราะว่าของมันค่อนข้างเอาเข้ามาลำบากมากค่ะ เราเอาเป็นแบบ shipping เข้ามา ใช่ไหมคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนเจลหลอด ๆ เหมือนยาสีฟัน แต่ว่าแบบมันเป็นแบบเพื่อสุขภาพแมวกับสุนัขด้วยค่ะ
อา
แล้วยอดขายเป็นยังไงครับตอนนี้
ก็ดีค่ะ คือพอแบบทุกคนได้ลอง อยากให้ทุกคนได้ลองก่อนน่ะค่ะ พอลองแล้วจะรู้ว่าแบบมันแปลก แล้วแบบสัตว์ที่เรากินก็แบบชอบ อย่างแมวมิ้นกินจนแบบ โอ้โฮ น้ำตาไหล
เออ
แล้วแอบไปเจาะแบบไปเจาะหลอด แอบขโมยกินเองต้องห่างมือแมวหรือสุนัขมากเลยค่ะ
เอาไปกิน <chuckles> เออ ค่ะ เออขนมมัน
ทุ่มทุ่มทุนไปเยอะไหมคะกับอันนี้
เออ
ก็คือมี
แปดหลักเก้าหลัก
ไม่ ไม่เยอะมากค่ะ <chuckles>
เออ
คือก็มีพี่ที่ฟาร์มแมวคอยช่วยดูแลเรื่องแบบว่า เอ่อ โกดังของ อะไรอย่างเงี้ยด้วย คือเราก็จะแบบเป็นแผนกขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือขายตามไอจี ยังไม่มีหน้าร้าน
ขายตามไอจีก็ได้ มีหน้าร้านตามแบบเวลาไปออกบูทต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะจัดกัน
ตอนนี้ก็เปิดที่พระรามเก้าใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่เซ็น ตรงข้างหลังเซ็นทรัลพระราม เก้า เป็น shopping mall เดือนนี้ก็จะมีบูททุกอาทิตย์เลยค่ะ ยังไงก็ติดตามได้ในไอจี
อันนี้หุ้นคนเดียวหรือว่ามีใครหุ้นภูผาอะไรหุ้นด้วยไหม?
ทำคนเดียว ทำคนเดียวค่ะ
เออ
เรา
<laughs> ทำคนเดียว
งานเยอะขนาดนี้เรามีเวลาที่จะไปดูธุรกิจเหรอครับ
ก็มีเวลา คือมีน้องชายคอยช่วยอะค่ะ คือน้องจะเป็นคนเช็กสต็อกเวลาของมาด้วย กับ พ อย่างที่บอกพี่ที่ฟาร์ม แล้วตอนนี้ก็เริ่มทำแบบเป็นเสื้อผ้าคน แต่เป็นลายแมวของเราขึ้นมาเอง เป็นคอลเลกชันขึ้นมา ตอนนี้ก็ออกเป็นผ้าพันคอกับหมวกออกมาก่อนค่ะ